เข้าใจไหมครับ โอเคสลับข้าง มือขวาวางที่ปลายคางนะมือซ้ายจับท้ายทอยก้มหน้าลง อย่าลืมให้ก้มหน้าลงนะครับ ดึงยืดมานะถ้าเขาไม่เกร็งเราค่อยไปนะ เข้าใจไหมปึ๊บไปนะ โอเคต่อไป เขาเรียกว่าจัดกระดูกทีหนึ่งนะ มือขวาวางที่สะบักห่างจากคอมา2 นิ้วนะ ผมไม่ป้องแตะไปที่กระดูกทีหนึ่งนะ มือซ้ายอยู่ตรงหูนะตรงกกนี้นะ ศอกสองข้างกลางขึ้นนะ ลองโน้มไปดูนะ ถ้าเขาไม่เกร็งเราก็ไปได้เลยนะ ศอกมือสองข้างดันเข้าไปให้ถึงจุดตึงเขาไม่ตึงแล้วก็ผลักเข้าหากันจึ๊กเข้าหากันโอเคไหม ไม่ต้องโยกโยกแล้วก็ปึ๊บแมวนะยืดไปก่อนนะยืดให้ถึงจุดตึงแล้วก็จึ๊กอย่างนี้เข้าใจไหมครับ คนไข้นั่งหลังตรงนะนั่งหลังตรงนะหลังงอไม่ได้โอเคสลับข้าง ดันยืดไปก่อนนะครับดันยืดไป ให้ตึงแล้วค่อยตึก เข้าใจไหมครับ ดันให้ถึงจุดตึงก่อนแล้วให้จึ๊กเข้าไปไม่ใช่ดันถึงจุดตึงปล่อย ไปอย่างนี้ไม่ได้นะ โอเคต่อไปนั่งเหยียดขาตรงมาด้านนี้เลยส่วนคนที่นั่งกับพื้นเหยียดขาตรงมาขยับไปข้างหน้านิดๆโอเคครับ ตะแคงสีข้างเข้าหาคนไข้ นะ ให้แนวตะเข็บกางเกงเข้าหาคนไข้นะข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้ที่เราถนัด มายกมือขึ้นมาสองข้าง จับให้เลยข้อมือนะขึ้นมานะ อย่าจับตรงข้อมือ เวลาเรายืดดึงแล้ว มือหลุดได้ง่ายระวัง ยืดไปสามครั้ง หนึ่ง ยกไม่ได้ก็ไม่ต้องยก ยืดอย่างเดียวนะผมก็ยกไม่ได้ โอเคต่อไป ท่าเป็ดนะทำไมต้องเรียกว่าท่าเป็ดนะปลายเท้าหันเข้าหากันนะลักษณะแบบนี้แต่ไม่ต้องกันก็ได้ กางออกนิดนึง ทำไมต้องใช้ท่าเป็ดนะถ้าเรานั่งลงอย่างนี้เลยปลายเท้านี้เลยนะเข่าแหลมนะเข่าแหลมแล้วคนไข้จะเจ็บนะเขาก็จะเกร็ง อ้าวจับปลายเท้า มือซ้ายบนขวาล่างนะครับ มือซ้ายคนไข้อยู่ข้างบนมือขวาอยู่ข้างล่าง กดลงให้ชิดกับหน้าท้องก่อน แล้วหมอนั่งนะหมอนั่งอยู่นั่งลงไป ให้หัวเข่าชนกับแผ่นหลังพอดีตก T12 พอดี อ้าปากไป ก้นของหมอจะลงพื้นเลยไม่ต้องขยับไปเรื่อยๆล้มลงไป ล้มลงไปหมอล้มลงไปก้นลงไปเลย ขยับเข่าจึ๊กแล้วขยับเข่าขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ลงขยับเข่าขึ้น ขยับเข่าขึ้นเรื่อยๆนะเข่าอย่างนี้นะจะขยับขยับขยับไปเรื่อยๆนะไม่ใช่เข่าลงข้างล่างนะ ได้ไหม โอเค ต่อไป นะเอามือประสานท้ายทอยนะ ประสานมือท้ายทอยครับ ถ้าใครที่เจอคนไข้ตัวใหญ่นะเรายกได้ก็ ยกคนเล็กๆนะคนที่ตัวใหญ่ไม่ต้องยกนะทำให้ปวดหลังปวดเอวนะหมอจะเดี้ยงนะ อ้าวมือสอดจากด้านล่างขึ้นไป อันนี้ก็สอดล่างขึ้นไปนะ อ้าว หมอนั่งคุกเข่านะหมอนั่งคุกเข่าหายใจเข้า หายใจออกนะจังหวะนะหายใจเข้า หายใจออกเราบอกให้เขาหายใจเข้าในหนึ่งขาเหยียดตรงคนไข้ขาเหยียดตรงหายใจเข้า หายใจออกแล้วก็ยกอึ๊บ ยกไม่ได้ก็ไม่ต้องยกมือของหมอไม่ได้อยู่ตรงนี้นะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับมาที่นี้ มาประกบกับมือคนไข้นี้นะ โอเคต่อไป เอามือประสานท้ายทอยเหมือนกันนะ ให้ใช้ท่าใดท่าหนึ่งนะมือสอดจากด้านบนลงไปนะ ตอนนี้เราคุกเข่าจะกลางเข่าซ้ายขึ้นเข่าซ้ายอ้าออกไปนะเข่าขวาให้อยู่ตรงกลางหลังพอดี มือสองข้างโอบรัดตรงใต้รักแร้นะขยับขาเข่าออกมาให้อยู่ตรงช่วงอกพอดีนะครับเข้าใจไหมครับลองยกใจเข้านะครับหายใจออกอย่างนี้ แล้วก็อ่านเข้าไปกับขาของเรานะกดข้อศอกของเราไปนะจึ๊กเข้าไป เข้าไป หลังเขาจะมาอาดกับหน้าอกนะหน้าอกจะมาอาดกับ หน้าขาเองเข้าใจไหมครับ ใครได้ยกมือขึ้นใครไม่ได้ยกมือขึ้น ง่ายไม่ง่าย ง่ายมากโอ้ยจุดขึ้นแป๊บเดียว ตอบรับดีมาก ต่อไป เมื่อกี้เราปรับคอ อกเหลือช่วงไหน เหลือช่วงไหน ช่วงเอวนะ นั่งขัดสมาธิ ก้าวขาขวาไปล็อกด้านหน้านะฮะหมอก้าวขาขวาไป ครับ ได้ยัง เสร็จแล้วจับแขนขวาคนไข้มาวางที่บ่าซ้ายแบบนี้ วางไว้เฉยๆก็พอ นะ ได้ยัง เข่าข้างซ้ายเนี่ยไม่ต้องไปอยู่ตรงกลางหลังนะครับมาอยู่ตรงสะโพก ข้างขวานี่เลยนะขยับออกมาจะได้มีแรงเหวี่ยง มือซ้ายหมออยู่ไหน สอกใต้รักแร้ของคนไข้ไปจับกับแขนข้างนี้นะปล่อยลงนะปล่อยสบาย ปึ๊บ อย่างนี้เข้าใจไหมมือขวา ดันไปที่สะบักนะดันไปที่สะบัก โยกดูแต่ แด ใครพร้อมแล้วก็ไป อย่าจับแขนอย่าจับแขนแบบนั้นนะ ดันให้เนี่ยมารัดกับหน้าอกพอดีอย่างนี้นะอย่างนี้โยกเขาไม่เก่งเราก็ไปอึ๊บ เข้าใจไหมโยกยืดไปอึ๊บ เสร็จแล้วสลับข้าง สลับข้าง ก้าวขาซ้ายไปล็อก จับแขนซ้ายคนไข้มาวางที่บ่า มือขวานะมือซ้ายอยู่ที่บ่าซ้ายนี่เลย มือขวาสอกมือก็ใต้รักแร้ไปจับที่แขนคนไข้โยก ตา ดา ดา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  ดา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  พร้อมแล้วก็ไปเลยนะไม่ต้องรออึ๊บ โยกไปนะ อึ๊บ เสร็จแล้วเราก้มลงนะ ก้มลงแล้วก็ตบหลัง โอเคเรียบร้อย ปรบมือหนึ่งครับขอบคุณครับ ปรบมือสองครับ สลับกัน